ร้อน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  สวยดิ ทองแกร็บ สยามไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี เชสเตอร์ยังคงอยู่ที่เดิมค่ะ โอ้ อยู่นานมาก สุดยอด ดูเนยน่ารักมาก น่ารักดีอ่ะ น่ารัก ลายหมีเนยน่ารักมากเลย แคร์แบร์น่ารักทั้งนั้นเลยอยู่ข้างบน อ๋อน่ารักน่ารัก น่ารัก โอ้ยน้องแคร์แบร์สีฟ้าน่ารักมาก ชอบสีฟ้าค่ะนี่เลยมาดูน้องตุ๊กตาสีฟ้าตุ๊กตาหมีสีฟ้า ใครแบร์หรือนี่สีชมพู อันนี้สีอ่อน สีม่วง น่ารักเนาะ เก้าจริงน่ารัก อะไรอะวงชีชี กัน มีคิตตี้ด้วย น่ารักอะชอบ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  อุโมงค์น่ารักมากเลยอ่ะตุ๊กตาหมีหมดเลยสีชมพู เนี่ยตุ๊กตาหมีสีชมพูน่ารักมาก <laughs> โอ้ยน่ารักอ่ะ ที่น่ารักเต็มนี่มีนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
เยอะด้วยนะ
นั่นนั่นนั่นก็แขวน น่ารักมาก ชอบ ชอบมาก เนี่ยหอยน่ารักน่ารักกงเกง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 เลย มีแต่ตุ๊กตาหมี ชิ จ้าเอ โอ้ มีแต่ตุ๊กตาหมีอ่ะ มา ไปละ น่ารัก <laughs> อุ้ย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 มีแต่ตุ๊กตาหมีแล้ว เอาละ บ๊ายบาย อันนี้พามาดูร้าน Teddy House นะคะ เนี่ยแหละ น้องหมีเต็มของแท้ โอ้ยน่ารัก ชอบ ตัวนี้ เนี่ยหน้าน้องแบบเนี้ยชอบหน้านวลๆสไตล์เนี้ยใช่เลย น่ารัก ต้องเนี่ยหน้าแนวเนี้ย น่ารักมากค่ะ น่ารัก มีพวงกุญแจด้วย มิกุน่ารักมิกุ น่ารักอ่ะ อันนี้เป็นของจิ๋วนะคะแมวแมวน่ารัก น้องหมาก็น่ารัก อุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ย แพนด้านี่ โอ้น้องตัวนี้น่ารัก มิเลต มาคอส เป็ดน่ารักดีเกอ กลับแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some.